สวัสดีครับ ผมปอน Farming Thailand วันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีที่ผมใช้สำหรับการ ให้น้ำหมักถั่วงอก ใช้น้ำหมักถั่วงอก เพื่อเป็นปุ๋ยนะครับเร่งใบเร่งยอดนะฮะมาดูวิธีใช้เลยครับว่าผมมีวิธีใช้ยังไงบ้าง สวัสดีครับผมปอน Farming Thailand ปลูกให้ง่ายทำให้ง่ายชีวิตต้องไม่ยาก มาเริ่มกันเลยครับ น้ำหมักถั่วงอกที่เราหมักไว้ต้องบอกว่าต้อง7วันขึ้นไปนะฮะให้ดีก็15วันถึงหรือเดือนหนึ่งเลยก็ได้นะฮะสำหรับที่ผมใช้แต่ผมใช้น่ะ7วันขึ้นไปผมก็เอามาใช้แล้วนะครับ วิธีที่1วันนี้จะมาบอกวิธีใช้2วิธีแบบที่1ก็คือแบบใช้ได้เลยเร่งด่วน ก็คือมันจะมี3ชั้นอย่างที่ผมเคย ถ่ายให้ดูในตอนคลิปน้ำหมักถั่วงอกก็จะมีชั้นล่างชั้นกลางแล้วก็ชั้นบนนะฮะ ผมจะทำการกวนแบบนี้เลยนะฮะให้ น้ำหมักของเราเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันพี่น้องแล้วก็ง่ายๆนะครับอัตราการใช้น้ำนะครับประมาณนี้ผมก็เทไปเลย แค่นี้แหละพี่น้อง ไม่ต้องคิดมากถ้าตอนที่ต้นพืชของเรานะฮะเดี๋ยวจะแพนกล้องให้ดู นะฮะต้นพืชของเราเนี่ยต้นเล็กพี่น้องเราก็ใช้น้อยนะครับแล้วก็สังเกต การเจริญเติบโตว่าใบไหม้ไหมหรือว่าปกติเขียวงามไหมถ้าเขียวงามแล้วก็แค่นี้นะฮะแต่ว่าการทำปุ๋ยแบบน้ำหมักปุ๋ยแบบอินทรีย์เนี่ยการที่จะให้ปุ๋ยเกินเป็นปุ๋ยเคมีเนี่ยน้อยมากนะฮะน้อยมากก็คือสามารถใช้ได้เลยพี่น้อง การให้น้ำให้ปุ๋ยของผมนะฮะให้น้ำนี่ให้ทุกวันอยู่แล้วแต่การให้ปุ๋ยแบบนี้ ผมจะให้ทุก3วันพี่น้องส่วนวิธีให้ก็ ตักรดตักราดได้เลยครับเวลาที่ผมให้ก็คือเวลาตอนเช้านะฮะตอนเช้า ก็คือเทไปแบบนี้เลย ส่วนถ้าสังเกตเห็นต้นสลัดเรดโอ๊กตรงนี้นะฮะทำไมตั้งยอดหลังจากนี้เขาจะ ออกดอกพี่น้องออกดอก เหมือนสลัด กินโบอยู่ตรงโน้นนะฮะนี่นะฮะเขาจะออกดอก แรกๆเนี่ยเขาจะเป็นเนี่ยต่ำๆธรรมดาพี่น้องแต่ถ้าในระยะที่เขาเริ่มแก่ พร้อมที่จะออกดอกเนี่ยวิธีสังเกตก็คือเขาจะตั้งยอดขึ้นมาแบบนี้ นี่นะฮะ เนี่ยแบบที่หนึ่งก็คือตักรดตักราดได้เลย ถามว่างามไหมนะฮะก็จะได้ประมาณนี้แหละเพราะผมก็ใช้สูตรนี้แหละฮะแต่ไม่ใช่สูตรเดียวนะก็อาจจะมีสูตรอื่นด้วยพี่น้อง โอเคส่วนวิธีที่2นะครับติดตามรับชมได้ต่อเลยครับและมาถึงแบบที่2ที่ผมใช้นะครับที่ผมใช้ก็คือจะเพิ่มจำนวนน้ำหมักถั่วงอกที่มีแค่นี้นะฮะให้มากขึ้นนะครับ ก็คือผมจะเตรียมน้ำซาวข้าว5 ลิตรนะครับแล้วก็น้ำตาลอีก1ขีดนะครับก็คือ100 กรัมหรือถ้าใครมีน้ำตาลที่มันเป็นผงนะฮะหรือว่าที่เขาเรียกว่าน้ำตาลโอทึงนะฮะก็จะดีมากก็ใส่ในปริมาณเท่ากัน1ขีดเท่ากันนะครับผมจะไม่ใช้น้ำตาลขัดสีคือน้ำตาลทรายขาวพี่น้องก็คือถ้าใครไม่มีก็ใช้น้ำตาลทรายแดงได้นะฮะก็จะผสมกับน้ำซาวข้าวที่เตรียมไว้5 ลิตรในนี้ผมก็คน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 นะฮะแล้วก็พักไว้ ประมาณ 5-7 วันก่อน พักไว้ก่อน 5-7 วัน ส่วนตัวนี้นะฮะ น้ำหมักถั่วงอกที่ผมสอนไปเมื่อ คลิปที่ผ่านมาพี่น้อง ผมก็จะคนแบบนี้พี่น้อง คนแบบนี้ไปเรื่อยๆพี่น้อง แล้วก็ เทเข้าไปนะครับ ใส่เยอะได้พี่น้องใส่เยอะใส่หมดนี้เลยก็ได้ใน5 ลิตรนะฮะ ก็คือใส่เยอะได้ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ ยิ่งเยอะยิ่งดีก็เทเข้าไป ในตรงนี้ แล้วก็หมักไว้ต่ออีกประมาณ7 ถึง 15 วันนะฮะ7 ถึง 15 วัน มันก็จะเกิด แบบนี้ ฝ้าจุลินทรีย์ขาวๆแบบนี้พี่น้องเนี่ย อันนี้คือพักไว้ประมาณ 20 วันแล้วแหละ คือผมใช้ไปเรื่อยๆพี่น้อง อันนี้คือผ่านการใช้แล้วพี่น้อง ก็คือเนี่ยใช้รด พวกพืชผักต่างๆ ที่เขาปลูกนี่นะ พี่น้องนี่นะ แบบนี้พี่น้อง ผมก็ใช้ตรงนี้ก็ได้ หรือว่าแบบที่หนึ่งที่ผมบอกไปก็คือว่าผสมน้ำรดเลย ก็งามเหมือนกัน ผมทำสองแบบมาแชร์ สิ่งที่ผมปลูก สิ่งที่ผมทำปุ๋ยที่ผมให้นะฮะ ก็จะมีแบบนี้ หรือว่านี่นะฮะก็จะเป็นฝ้าขาวๆแบบนี้ แล้วเวลาให้ยังไง ผมก็ไปผสมกับน้ำเหมือนเดิม พี่น้อง น้ำเหมือนเดิม แต่ในสูตรนี้นะฮะผมก็จะผสมน้ำหมักเมลอนไปอีกพี่น้อง น้ำหมักผลไม้พี่น้อง ผสมไปเนี่ยพี่น้องแล้วก็ น้ำปลาแบบเนี้ย อาจจะมาเอามาให้ดูใกล้ๆนะฮะ แบบนี้ แล้วผมก็กวนแบบนี้ค้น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 ครับ เหมือนแบบที่หนึ่งเลย แค่ว่าเราจะได้ปริมาณของน้ำหมักเนี่ยมากขึ้นพี่น้อง แล้วก็จะเหมือนว่าเราขยายจุลินทรีย์มากขึ้นแค่นั้นเอง ง่ายๆพี่น้อง แล้ววิธีให้น้ำให้ยังไง หลังจากที่กวนแบบนี้ก็ตักรดตักราดได้เลย นี่นะฮะ ข้อดีของการใช้น้ำหมักที่เราหมักเองเนี่ย คือเราสามารถให้เยอะเนี่ย มันก็จะไม่เหมือนปุ๋ยเคมีนะฮะ ถ้าปุ๋ยเคมีเนี่ยถ้าให้เยอะอัตราส่วนที่ผิดไปหรือว่าเกินกว่าที่เขาจะรับได้ก็คือแน่นอนนะฮะ มีผลเสียมาก อาจจะทำให้ต้นตายได้เลยสำหรับปุ๋ยเคมี แต่ถ้าเป็นปุ๋ยที่เราหมักเอง สบายใจเลยครับพี่น้อง นะฮะวิธีทำก็ให้น้ำหมักถั่วงอกก็มีแค่นี้ครับง่ายๆ ตรงนั้นก็จะเป็นต้นหอม ถามว่าสูตรนี้งามไหมผมก็คิดว่าดีเลยนะฮะดีเลยไม่จำเป็นต้องใช้ปุ๋ยเคมีพี่น้อง บ่ต้องใส่ปุ๋ยเคมีใส่แค่น้ำหมักเนี่ยก็เทศให้โตได้นะฮะ อันไหนที่ผมเร่งใบเร่งยอดนะครับ กินใบ ผมก็จะใช้ แค่น้ำหมักถั่วงอก แต่ตัวไหนอย่างเช่นแรดิสหรือว่าแครอทอย่างเงี้ยช่วงที่ขยายหัวเนี่ย ผมก็จะให้น้ำหมักผลไม้ร่วมด้วย หลักการก็เหมือนกันนะฮะหลักการก็เหมือนกันพี่น้องลองเอาไปปรับใช้นะฮะแล้วก็ ทำดูนะฮะทำดู โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็มาบอกวิธีที่ผมใช้นะครับ มาแชร์วิธีที่ผมใช้นะฮะ แค่นี้นะครับ ผมปอน Farming Thailand นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเร็วๆนี้ครับ สวัสดีครับ ส่วนที่ท่านเห็นอยู่ตรงหน้านะฮะไม่ใช่คะน้าเห็ดหอมนะครับ แต่เป็นคะน้าปูเล่คะน้าปูเล่นะครับ จะต้นสวยงามมากแล้วก็อายุยืนยาวนะครับ แต่ผมจะมาถ่ายทำคลิปก็คือว่าหลังจากที่ผมนำมาได้ประมาณ 3-4 วันนะครับ พี่น้องพักฟื้นนะครับ ก็ เริ่มหน้าตาดีขึ้นมาแล้วนะครับ จะมาบอกเทคนิคว่าการอนุบาลต้นไม้นะครับ ไม่ใช่ว่าแต่ต้นปูเล่ตรงนี้ ยังสามารถใช้กับพืชตัวอื่นก็ได้ที่ยังไม่แข็งแรงนะฮะ ตอนนี้ทำไมเขาถึงกลับมาฟื้น ผมไม่ได้ถ่ายมาตอนที่แบบได้มาใหม่ๆนะครับ เย็นมากเลย ก็คือให้โดนแดดนะครับ ให้โดนแดดแค่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงก่อนนะครับใจเย็นๆอย่าห้าวครับไม่งั้นเหี่ยวแน่นอนพี่น้องให้เขาได้กินอาหารสะสมอาหารแล้วก็ให้เขาได้งอกรากให้เยอะกว่านี้ อันนี้คือเทคนิคนะฮะเทคนิค ใช้ได้กับต้นไม้อื่นด้วย ถ้าต้องการให้โดนแดดทั้งวัน แนะนำให้มุงสแลนเลยนะฮะมุงสแลนแล้วก็ใช้ความหนาสัก 70 นะครับ 70% นะเขาเรียกนะ ก็จะทำให้ต้นกล้าอนุบาลได้ดี ใบเนี่ยก็คือว่าก่อนหน้านี้นะครับเขาก็จะเป็นใบ เรื่องแบคทีเรียหรือเชื้อราก็จะเป็นคล้ายๆแบบนี้พี่น้อง แต่เป็นเยอะไงครับ ผมก็คือผมไม่ปกติก็ต้องเขาก็ตัดทิ้งนะฮะแต่ว่าผมมองว่าใบยังเล็กยังน้อยอยู่ ตรงนี้สามารถสังเคราะห์แสงได้ไหมได้พี่น้องได้ แล้วใบเขาเนี่ยยังไม่เหี่ยวยังไม่แก่นะฮะก็ถือว่าเป็นใบที่หาได้ดี แต่ตรงที่ผมตัดออกเนี่ยก็คือเขาจะเป็นแบบนี้ ผมก็เลยตัดออกนะฮะแล้วก็แผลก็แห้งไป แล้วก็ไม่มีอาการของเชื้อราแบบนี้นะฮะ ตรงนี้เล็กน้อยเนี่ยก็ปล่อยไปได้หรือว่าจะตัดเล็มออกก็ได้นะฮะ อันนี้ในกรณีผมจะปล่อยแต่ว่าไอ้ที่ว่าเยอะๆเนี่ยผมตัดออกแต่ไม่ตัด จนถึงตรงนี้นะฮะเพราะว่าใบน้อยแค่นี้ก็ถือว่ายังช่วยทำมาหากินได้พี่น้องก็ปล่อยไว้ อันนี้ก็คือเทคนิคอีก แต่ว่าถ้าใบเยอะแล้วจำเป็นไหมที่ต้องแบบนี้ไม่เลยตัดเลยพี่น้อง เราก็ดูความน่าจะเป็นนะฮะความน่าจะเป็นในกรณีที่เราคิดว่าน่าจะใช่นะฮะ อยากให้ ไม่ได้เสียดายไม่ได้ตอนให้ดูแรกๆนะทั้งเหี่ยวทั้งอะไรอย่างเงี้ยฮะซื้อมากับเขานะฮะ กับเจ้าของสายพันธุ์แต่ว่าเขาปลูกได้งามมากพี่น้องก็ขอซื้อจริงๆอ่ะ เขาติดคิวจองนะครับสำหรับคณะปูเล่เนี่ยของเขาเนี่ยจองพันธุ์เต็มแต่เขาก็รู้ว่าผมเป็นคนชอบปลูกนะก็แบ่งมาให้พี่น้องแต่ว่าหลังจากนี้ก็คงจะงามผมมั่นใจ นะฮะส่วนไปเดินตลาดเจออีกนะคณะปูเล่อีก เป็นสายพันธุ์ที่มีสีพี่น้อง ได้มา2วันที่แล้วนะฮะก็เย็นเหมือนกันแต่ว่าหลังจากนี้ นะฮะเพราะว่ากรณีเย็นเพราะอะไรนะฮะ เดี๋ยวค่อยว่ากันในคลิปต่อไปนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปนะครับสำหรับคณะปูเล่ปิดท้ายคลิปนี้ให้ครับสวัสดีครับ